ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์กริ่งค่ะ อาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะ คุยกันถึงดาวดาวพุธที่ยกเข้าราศีมกรกุมกับดาวอาทิตย์ค่ะ จริงๆเรียกว่าพระเคราะห์วงในนะคะ จริงๆการโคจรก็คือการโคจรเร็ว หรือเราเรียกว่าดาวที่โคจรรายเดือนนั่นเองนะคะ แต่การส่งผลหรืออิทธิพลของดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็ส่งผลแบบทั้งดีและร้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนจริงๆ ต่อไปเป็นราศีอะไรดีคะอาจารย์กริ่งคะ
อ่าเมื่อกี้พอพูดถึงราศีมิถุนไปเนาะดาวประจำตัวดาวพุธก็เลยนึกถึงว่าถ้าอย่างนั้นเราพูดถึง
ค่ะ ค่ะ อา ราศีกัน
ราศีกันซะหน่อยค่ะก็ดาวประจำตัวดาวพุธเหมือนกันนะคะ
อาค่ะ อาค่ะ
ค่ะแต่เนี้ยถือว่าดีนะคะอาจารย์อ่าค่ะถือว่าดีเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ที่ภพที่ห้าภพปุตตะนะคะ
อาใช่ไหมคะ อืม นะคะ
อ่าอันนี้พูดถึงดาวประจำตัวองค์เดียวกันนะ
ค่ะ
ค่ะว่าไปอยู่ที่ภพปุตตะนะคะปุตตะต้องบอกว่าอ่ะตัวเองก็อาจจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะคะหมายถึงหมายถึงลูกหลานบริวารก็ได้บางท่านอ่ะบางท่านที่กำลังหาลูกน้องอยู่อะไรเงี้ยอ่ะท่านก็อาจจะได้แบบเออเหมือนเหมือนได้แบบได้ลูกน้องได้บริวารใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อปุตตะหมายถึงความรักครั้งใหม่ได้เช่นกันนะคะตอนนี้ถ้าสมมุติถ้าบางท่านที่แบบโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะได้เจอคนถูกใจนะคะได้มีความรักครั้งใหม่ได้เจอคนอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ค่ะอาจารย์นะคะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนที่ดีเจ้าเรือนหนึ่งคือเป็นเจ้าเรือนกัมมะ
ค่ะ อืม อานะคะ อืม อานะคะ
นะคะกัมมะที่มาอยู่ปุตตะกัมมะหมายถึงการงานนะคะกัมมะหมายถึงการกระทำเออบางท่านช่วงนี้มองหางานใหม่อยู่
อืม
นะสำหรับชาวราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันเนี่ยค่ะมีมองหางานใหม่ก็มีโอกาสได้งานใหม่ค่ะถ้าท่านที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะหรือว่าได้ได้สิ่งใหม่ๆอย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปนะคะจะเป็นลูกน้องใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าถ้าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ
อืม อานะคะ
เนาะแล้วก็ตามจะมีอีกจุดหนึ่งค่ะเนี้ยพอมาอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆพุธกับอาทิตย์เนี่ยเขาเข้ากันได้แต่ว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศ
อา
อ่าแล้วมาอยู่ที่ปุตตะนะอาทิตย์อยู่ที่ภพที่ห้าเนี่ยถือว่านี่ก็ได้เกณฑ์เสียเช่นกันนะคะก็เป็นเกณฑ์พินทุบาทด้วยนะคะนะพินทุแปลว่าจุดพินทุแปลว่าแตกนะบาทหมายถึงอุบาทก็คือจุดที่จุดเสียจุดแตกจุดร้าวนะคะของดวงถ้าพูดถึงมองในมองในเรื่องว่าตัวเองก็ต้องตัวท่านเองท่านก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยบางทีเราทำอะไรตัดสินใจอะไรไม่รอบคอบใช้ความบางทีเรารีบด่วนนะคะรีบเร่งรีบเร่งจะทำอะไรไม่ทันจะพินิจพิเคราะห์ให้ดีอะไรเงี้ยก็ต้องระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวท่านด้วยนอกจากตัวท่านเองแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเสียหายเนี่ยก็ต้องมาจากบุตรหลานบริวารนะคะ
นะคะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะ ลูกภายในบ้านหรือว่าลูกน้องต่างๆเนี่ยทำเรื่องเสียหายให้นะคะ แล้วแบบอาทิตย์เนี่ยมาแบบวินาศด้วย ก็คือเป็นอะไรที่แบบเราไม่ทันจะคาดคิด
อืม
ไม่ทันจะได้วางแผน หรือว่าทุกอย่างผิดแผนไปหมดก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าบางทีเราวางแผนไว้แล้วอะ
นะคะ
แต่ทุกอย่างโอ้ตายแล้ว ทำไมช่วงนี้มันผิดแผนไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สำหรับคนราศีกันนะคะก็เป็นสองเจ้าเรือนนะคะสำหรับดาวพุธนะคะเป็นดาวประจำตัวด้วยแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยแต่ว่าไปลอยอยู่ในภพดีค่ะถึงว่าจะมีดาวอาทิตย์ที่มาปุ๊บนะเรือนที่เสียมาสู่เรือนที่ดีนะราศีกันช่วงนี้อาจจะสนใจบุตรบริวารมากเป็นพิเศษก็ได้หรืออาจจะช่วงนี้ชอบอยากทำตัวเป็นเด็กๆชอบเที่ยวชอบกินชอบดื่มอะไรประมาณนี้แต่บางคนอาจจะมากกว่านั้นอาจจะเป็นคนชอบเสี่ยงเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อา
อยากจะริเริ่มอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากลงทุนอะไรเงี้ยหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาก็พิจารณาดูนะคะอาจารย์ก็ได้บอกข้อดีข้อเสียไปแล้วนะคะสำหรับคนราศีกันค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ราศีไหนดีคะอาจารย์
ค่ะ อ่า ราราศีสิงห์ไหมคะ
เป็น
ข้างเพื่อนบ้านข้างเคียง
ได้ค่ะ อ่าเพื่อนบ้านข้างเคียงนะเข้าภพที่หกค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพุธเข้าภพอริเป็นยังไงบ้างคะ
ดาวพุธเข้าภพอรินะคะ
ค่ะ
อริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคปัญหา อริเนี่ยหมายถึงหนี้สิน แล้วก็หมายถึงการเจ็บป่วยด้วยนะคะ
อ่า
ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ วินาศมาอริ อ่ะถ้ามอง
เอ่อ ราศีสิงห์
อ๋อขอโทษค่ะราศีสิงห์
ค่ะ
ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะค่ะขออภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะมาอรินะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่อง
ค่ะ
เรื่องลาภผลต่างๆเนี่ยค่ะ ก็สมมุติเรา plan ไว้ว่าเราอยากจะได้ ได้เงินก้อนนี้ เออ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาสักหน่อยนะ
อืม
หรือว่าช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะเนาะ มีหนี้สินที่เกิดขึ้นนะคะ ที่จะต้อง ที่เราจะต้อง ต้องใช้จ่ายไปอะไรเงี้ย เพราะว่าดาวพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนกดุมภะด้วย
นะเป็นเรื่องของการเงินรายได้จริงๆนะคะสำหรับดาวพุธนะเข้าภพอริด้วยเอ่อถึงจะมีเสียแก้ได้ไหมคะอาจารย์เป็นยังไง
อ๋อเป็นเรื่อง ใช่ค่ะ โอ้โฮ
ส่วนที่แบบว่าเสียก็คือยากใช่ไหมคะ
ค่อนข้างยากค่ะอาจารย์ เพราะว่า
อ๋อ
ตัวของ เพราะว่าดาวประจำตัวด้วย แล้วก็มาอยู่ในภพอริด้วยค่ะอาจารย์ด
อ่า ราศีสิงห์นะดาวพุธอยู่กับดาวประจำตัวนะคะการเงินลาภผลนะอยู่กับดาวประจำตัวแก้ไขสักหน่อยได้ไหมพูดพยายามพูดแก้ไขได้ไหม
ใช่ค่ะ พยายาม พยายามพูดคือ
<laughs> แก้ไขสักเนี่ยเออ
คือมันเหมือนกับตอนนี้ค่ะ ทุกอย่างอะมันเป็นอะไรที่แบบต้องรอค่ะอาจารย์ต้องใช้คำว่า
อ่านะคะ สักเดือนหนึ่งแล้วกัน
ต้องต้องรอสักเดือนนึง ตอนนี้ที่เรา plan ไว้ที่รออยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ ที่เราคาดหวังไว้นะคะ สมมุติว่าคาดหวังไว้ว่า เออ โปรเจกต์นี้เรากำลังจะได้งาน อ่ะ ปรากฏเลื่อน อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้ามองไม่ใช่ว่าเขา
อืมค่ะ
cancel นะ ก็จะบอกว่า เออ เขาเลื่อน
อ่า
เงินกำลังจะได้แล้ว กำลังจะ กำลังจะได้รับแล้ว อ้าว เลื่อน
อืมนะคะ
คนนั้นไม่อยู่เซ็นให้ คนนี้ไม่อยู่เซ็นให้
อ่า
อะไรเนี้ยค่ะ
ก็ล่าช้าไปหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะ
ล่าช้าค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกับเอกสารเนี่ยอาจจะมีปัญหา อันนี้ในส่วนนี้ถึงบอกว่าบางทีแบบเหมือน
อ่า
อ่ะ บอกว่า ลูกค้าบอก พี โอ ได้แล้ว แต่ยังติดผู้ใหญ่ยังไม่ sign ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่ไม่อยู่อะไรเงี้ยก็จะติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นเรื่องการเอกสารต่างๆ อันนี้ให้รอไปสักหน่อยค่ะ
นะคะ
แล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวดาวก็เดินดีแล้วค่ะ พอดาวเดินดีเข้าภพดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ค่ะ
มันก็มันก็จะช่วยช่วยคลายได้หน่อยเพราะว่าดาวพุธอย่างที่บอกค่ะเป็นดาวเดินเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เตือนสักนิดนึงเพราะว่าตัวของตัวของท่านเองเนี่ยดาวประจำตัวที่ไปอยู่ในภพอริเนี่ยเราต้องบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยต้องพยายามอย่าอย่าหาปัญหา อย่าหาปัญหาให้กับตัวเองเยอะเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวเองก็จะเครียดซะเองนะคะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้
ราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้เลยนะเจอใครแบบตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปหาปัญหานะคะแต่ว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆนะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆเฉยๆนะปัญหาก็อาจจะไม่มาถึงตัวนะอันนี้คือคุณเดินเข้าไปหาปัญหาเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะมีหนี้สินอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารการเงินนะคะการเซ็นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ใจเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาบอกแล้วเป็นดาวเดือนนะเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะอ่ามาต่อกันที่ราศีตุลสักนิดนึงไหมคะ
อืม อืม ใช่ ได้ค่ะเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของราศีกัน <chuckles> ค่ะ
อ่าราศีตุลนะคะ เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านของราศีสิงห์อ่ะราศีตุลนะคะดาวพุธเข้าภพที่สี่พันธุเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ภพที่สี่พันธุถือว่าดีค่ะอาจารย์ค่ะพันธุหมายถึงบ้านพันธุหมายถึงหลักทรัพย์นะคะหมายถึงที่ดินก็ได้นะคะครอบครัวของของคุณนะคะพันธุเนี่ยดาวพุธดาวพุธเอาดาวเอาความหมายของเรือนที่ดีก่อนแล้วกันนะอ่าเรือนที่ดีสุภะมาพันธุค่ะต้องบอกว่าอ่าช่วงนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านเนาะอาจจะมีการมีการตกแต่งมีการรีโนเวทนะทำให้บ้านเรือนสวยงามมากขึ้นหรือเปล่านะคะหรือว่าพันธุหมายถึงรถช่วงนี้อาจจะมีการแบบเอารถไปซ่อมนะทำให้แบบรถขับดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะในส่วนของในส่วนของพันธุเนี่ยนะคะดาวพุธที่เข้าพันธุเนี่ยแต่อีกส่วนหนึ่งค่ะก็ต้องบอกว่าพุธเนี่ยยังเป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งคือเป็นเจ้าเรือนวินาศ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่า อืม อืม ค่ะ
นะวินาศหมายถึงความเสียหายวินาศหมายถึงการสูญเสียต่างๆนะคะ
อืม
ก็การสูญเสียในครอบครัวเป็นไปได้เช่นกันนะคะระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะเพราะว่าสุภะเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยนะคะแล้วก็มีมีเรื่องที่หรือแม้แต่เอาจริงนะคะหรือแม้แต่ในในส่วนของที่ตัวเองจะเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องระวังเช่นกันนะคะอาจารย์
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ดาวที่มาอยู่กุมกับดาวอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ
ค่ะลาภะมาพันธุคือในส่วนที่จะได้ก็ได้เออในส่วนที่จะส่วนส่วนที่จะเสียก็ต้องเสียเช่นกันนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เงินได้มาต้องเรียกได้ว่าช่วงนี้ลาภะมาพันธุอ่ะเออมันก็ดีแหละเรื่องบ้านอ่ะมีโอกาสจะได้บ้านได้อะไรแต่ว่าในส่วนที่เราอาจจะต้องแบบมันอาจจะต้องมีส่วนการเสียหายเกิดขึ้นอ่ะสมมติอย่างบางท่านอย่างเงี้ยเพิ่งได้บ้านมาใหม่ได้รถมาใหม่แต่ก็ต้องเสียเงินไงคะ
ค่ะ อ่า
เออก็ต้องเสียเงินกับสิ่งนี้ที่จ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ สั ค่ะราศีตุลก็มีทั้งดีทั้งเสียนะคะเป็นเจ้าเรือนที่เสียด้วยเป็นเจ้าเรือนที่ดีแต่ยังไงก็มีเข้ามาในภพพันธุก็อาจจะแบบเอ่อมีในเรื่องของ
ใช่
เอ่อ ภายในครอบครัวนะ อาจจะเป็นคนทางไกลสุภะเดินทางมาหาหรือเดินทางมาเยี่ยมเยียนที่บ้านก็ได้
อา
อันนี้เป็นมุมดีนะ และอย่างที่อาจารย์กริ่ง เอ่อ บอกไปนะ ก็ระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวไว้นะคะ อ่า มาที่ราศีหนึ่งค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
ดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่ในภพที่สามศาสตร์ช้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ศาสตร์ช้าเนี่ยหมายถึงการติดต่อนะคะการศาสตร์ช้าหมายถึง
ค่ะ
อ่า เรื่องสังคมต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีการติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีค่ะอาจารย์
อื
เพราะว่าพุธกับอาทิตย์เนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าก็เป็นคู่แบบคู่ประชาสัมพันธ์นะคู่เกี่ยวกับคู่คู่เป็นคู่ที่ดีเรื่องเกี่ยวกับทำเรื่อง
ม ค่ะ คำพูด
เอกสารต่างๆด้วยอะไรเงี้ยก็ดีเช่นกันนะคะ
อ่าค่ะ
ก็ช่วงนี้จะมีการติดต่ออะไรก็ตามเนี่ยถือว่ามองไปในมุมนี้เพราะว่าอยู่ในภพที่ดีนะคะอาจารย์
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพุธเนี่ย มีเป็นเจ้าเรือนที่ทั้งดีและเสีย เดี๋ยวเอาเจ้าเรือนที่ดีก่อนนะคะอาจารย์เป็นเจ้าเรือนลาภะละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะลาภะแล้วกันค่ะ
ลาภะมาสาชะ แสดงว่าสิ่งที่เราติดต่อไปเนี่ยค่ะเขาจะให้ลาภให้ผลกับเรา
อืม อ่า
อ่านะคะ สุดท้ายเนี่ยสำเร็จ อ่า ได้ลาภได้ผลแหละจากสิ่งนี้นะคะ ถ้าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีการติดต่องานอะไรก็ตามแล้วแต่เนี่ยงานนั้นจะสำเร็จ แล้วก็ได้เงินจากงานนั้นด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยพุธเนี่ยมาจากเรือนมรณะ
อืมค่ะ
มรณะก็ต้องบอกว่า อ่ะ ก็ต้องระวังด้วยในส่วนนี้ก็ต้องระวังมีความเสียหายเกิดขึ้น
อืม
แสดงว่าสิ่งที่เราติดต่อไว้เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เต็มหรือเปล่า หรือว่าบางอย่างต้องรอ
อ่า
มรณะก็หมายถึงการรอคอยเช่นกันค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็อาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะหมายถึงการงานการกระทำต่างๆนะคะ
ค่ะ
กัมมะเนี่ยพอเนี่ยเลยยิ่งเด่นชัดเลยว่าเนี่ยเน้นเรื่องการงานเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ราศีพิจิกก็ระมัดระวังไว้แล้วกันนะคะสำหรับดาวพุธนะราศีสุดท้ายค่ะราศีธนูนะคะ
ค่ะ
พุธกับอาทิตย์อยู่ในภพที่สองนะกระดุมพระเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่ากระดุมพระเนี่ยหมายถึงการเงินนะคะ กระดุม กระดุมพระเนี่ยหมายถึงการเงิน แล้วก็หมายถึงสิ่งที่ได้มานะคะ
ค่ะ
อยู่ในเรื่องการเงินก็ต้องบอกว่าดีค่ะอาจารย์นะคะเพราะช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเอ้ยเรื่องเงินเนี่ยมีการติดต่อนะดาวพุธมีการติดต่อเรื่องต่างๆที่ที่จะแบบมาได้มาซึ่งเรื่องการเงินเนี่ยมีโอกาสได้ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างดีด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ อ่านะคะสำหรับราศีธนูนะคะการเงินทำงานแล้วนะคะมีดาวโชว์อยู่นะคะ
เงินทำงานแล้วค่ะ ค่ะ
ดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะดีด้วยค่ะอาจารย์
อ่าทั้งสององค์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะงั้นพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับราศีธนูมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะน่าจะนะน่าจะดีอยู่แล้วนะ
น่าจะดีอยู่แล้วค่ะสำหรับราศีธนูค่ะ
อ่านะคะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะอาจารย์กริ่งนะคะจะเป็นอาจารย์ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยไม่ทราบว่าเปิดสอนอยู่ที่ไหนแล้วก็มี เริ่มคอร์สใหม่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ มีเริ่มคอร์สใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มคอร์สใหม่ภายในเดือนหน้านี้ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อ๋อค่ะอ่ะ บอกสักนิดนึงเดี๋ยวเผื่อมีท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะในอยากที่แบบว่าอยากจะศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยไม่ทราบว่าสอนชั้นไหนระดับคือต้นกลางหรือว่าสูง
อ๋อ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเป็นชั้นสูงนิดนึงค่ะวิชาที่สอนเนี่ยพอดีจะสอนร่วมกันกับท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะคะ
อ่าชั้นสูง อ่าค่ะ
เราสอนเกี่ยวกับวิชาอินทภาสบาทจันทร์ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าก็บางท่านน่าจะไม่รู้จักจริงๆ แล้วเป็นวิชาที่ค่อนข้างเก่าแก่นะคะ
อ่าค่ะ
คือเหมือนเป็นส่วนต่อขยาย เป็นภาคขยายของวิชาโหราศาสตร์ไทยละกันค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่า บอกสักนิดนึงนะคะอินทภาสบาทจันทร์เนี่ยคือคุณต้องมีพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะคะพื้นฐานเบื้องต้นก่อนเอาเรามาทราบเรื่องรายละเอียดสักนิดนึงเอานิดนึงนะคะสำหรับอินทภาสบาทจันทร์ค่ะ
ก็ พื้นฐานใช่ค่ะ มีมี ต้องมีพื้นฐานเบื้องต้น เราก็ต้องพยากรณ์ได้ด้วยค่ะอาจารย์แล้วก็เราจะได้มาคำนวณหาในส่วนของอินทภาสและก็บาทจันทร์ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ค่ะสามารถนำมาพยากรณ์เพื่อที่จะรู้ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็ยังไงก็ติดต่อได้ค่ะ
อ่า ค่ะเอ่อสอนอยู่ที่สาขาไหนคะอาจารย์
ค่ะ ที่วัดราชนัดดารามค่ะ
อ่าวัดราชนัดดารามสาขาใหญ่นะคะสำนักงานใหญ่นะคะก็คือวัดราชนัดดารามสอนวันไหนคะเปิดแค่วันไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ทุก อ่า ทุกวันเสาร์ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่าย ถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ
อ่าสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะทุกๆวันเสาร์เริ่มเปิด
ค่ะ ค่ะ เริ่มเปิดวัน
เดือนหน้า
ใช่ค่ะเดือนหน้าค่ะ
นะคะ ต้นเดือนหน้าต้นเดือนกุมภานะคะก็สามารถไปสอบถามได้นะคะหรือว่าไปติดต่อได้นะคะวิชานี้เป็นวิชาเขาเรียกโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะคะอินทภาสบาทจันทร์ก็คือในเรื่องของการคำนวณอันนี้เน้นในเรื่องการคำนวณท่าที่อนาทราบนะอันนี้เป็นเรื่องของมหานาทีห้าชั้นนะคะสำหรับเนื้อหารายละเอียดในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นะต้องบอกว่าของอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะคะเป็นอาจารย์สมาคมมากว่า
ค่ะ ติดต่อได้ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์กริ่งเนี่ยเริ่มต้นนะคะอาจารย์เท้าความให้ก็ได้อาจารย์กริ่งเป็นผู้ช่วยสอนก่อนนะผู้ช่วยมาหลายปีนะคะตั้งแต่เบื้องต้นมาไปจนถึงอินทภาสบาทจันทร์จนกระทั่งตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ระดับต้นๆแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะให้ความรู้ตรงนี้ได้นะเพราะสำหรับผู้ที่สนใจอย่างที่บอกแล้วติดต่อสอบถามตามหมายเลขหน้าจอหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์อาจารย์กริ่งได้เลยนะคะแล้วก็ไปที่สมาคมได้
ค่ะ ไปที่สมาคมก็ได้ค่ะโทรไปที่สมาคมก็ได้ค่ะค่ะ
นะคะอ่ะ อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีความรู้เบื้องต้นนี่ก็จะไปก็คือจะศึกษายากนะคะคือ
ไม่ ไม่ได้ค่ะ <chuckles>
ต่อไม่ได้ก็คือคำว่าต่อไม่ติดนั่นหมายความว่าคุณจะต้องรู้มีความรู้พื้นฐานเบื้องต้นในระดับหนึ่งก่อน
ไม่ได้ค่ะ แล้วก็พยากรณ์ด้วยค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็พยากรณ์ได้ด้วยนะสำหรับตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะคะอาจารย์กริ่งค่ะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะแอนนาสุภัสสรศรีงามขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญที่ให้เราสองคนมาให้ความรู้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิทุกท่านขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ